Navara King สองจุดห้า อี แอล มาพร้อมกับสีขาวสวยๆ แบบนี้เลย คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อย ล้อของเขาใหญ่มากๆเลยทุกคน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแม็กเดิมจากโรงงาน บันไดข้างก็มีมาให้เรียบร้อยนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีโครเมียม มีไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็คันนี้เขามีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ด้วย ตัวมือเปิดของเขาเป็นสีโครเมียม แล้วก็มี smart keyless ให้ทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะ คันนี้ใส่คิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับ roll bar นะสีดำด้านสวยมากๆเลย ติดกันชนท้ายให้เรียบร้อยนะคะ ด้านหลังก็มีกล้องมาให้ด้วย กระบะ liner ของเขาเป็นประมาณนี้นะคะ กรอบไฟด้านหลังไม่แตกไม่ร้าวไม่เหลืองนะคะ ภายในของเขานะคะเป็นโทนสีดำ เบาะเป็นเบาะหุ้มผ้านะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ คันนี้หน้าจอเป็น touch screen ด้านล่างก็จะเป็นโหมดปรับแอร์นะคะ คันนี้เขาเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ หก speed นะ มาดูพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยตัวนี้เป็น multifunction นะ มีปุ่มฟังก์ชันทางขวาและก็ซ้าย เจ้าอันนี้นะคะก็เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาของน้องอยู่ที่ สามแปดแปด นะคะ ใครที่สนใจนะก็สามารถทักมาหาเราได้เลยนะคะ ฝากไปด้วยเต็นท์รถประเสริฐผลสกลนครค่ะ